สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
วันนี้จะมาขอทุนนะครับ ขอทุนวันนี้ ได้ทุนเรียนฟรีเดี๋ยวจะได้ไปสัมภาษณ์เขา
ได้ที่ไหน
ที่ รัฐแคลิฟอร์เนีย ใช่ จะไม่ได้อยู่
ได้ทุนขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ YouTube TikTok Facebook แล้วมีคนติดตามเยอะเขาก็เลยแบบอยากจะให้ ใช่ วันนี้ก็ แต่เราต้องสัมภาษณ์ผ่านวิดีโอว่าแบบ ให้แม่ออกมาออกด้วยยืนยันว่าแบบเป็นคนดีไหมเป็นคนขยันไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ดีมาก
จ้ะเป็นคนที่ดี
ดีมาก
ใช่เขาให้ทุน3 ปีเลยนะ
นะ
3 ปีแบบเรียนจบเลย เอ้ย4 ปีดิเรียนจบ <laughs> ใช่
จะจบ กี่ปี
4 ปี4
4 ปี
ปีเรียนจบใช่เราเขาให้แบบฟรีทุกอย่างเลย
เอา4 ปีนะ
ก็ปกติผมอยู่บ้านก็ช่วยแม่เฝ้าร้านทุกวัน
หืม
ใช่ทำ
มั้งมั้งมั้งใช่
แม่ขอบคุณ <laughs> แล้วก็ช่วงที่วุ่นๆก็จะมีช่วยล้างจานครับแล้วก็มีทำกับข้าวบ้างเป็นบางมื้อครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะทำช่วงเย็น ใช่ไหมหุงข้าวด้วย แล้วก็มีแบบกวาดบ้านถูบ้านครับ แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยแม่ไม่ค่อยให้เงินกินขนมเท่าไหร่นะเนาะ ไม่ค่อยมีโอกาสได้กินขนมแต่ว่าวันไหนที่เป็นแบบเด็กดีแม่ก็จะแบบมีให้กินขนมให้กินไอติมฟรีบ้างครับ
อืม
เดี๋ยวอย่างวันนี้ก็เดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูนะครับ
อืมอืมอืม
ฮะ
อะไรนะ
สาธิตให้ดู
สาธิตเยอะไปเปล่า
ไม่ครับจะได้รู้ว่าแบบแม่เป็นแบบใจดี
สาธิตเยอะไปแล้ว
นี่ครับ อันนี้ก็จะแบบทดสอบให้ดูนะครับอย่างอันนี้เป็นรสใหม่ใช่ไหมนะ
ใช่ใช่
โอ้ยังไม่เคยกินเลยนะครับอันนี้ นี่นะครับปกติก็จะแบบว่ามีโอกาส ได้กินฟรีบ้างแบบนานๆได้กินทีครับไม่ค่อยได้กินบ่อย เพราะว่าใช่
จริงเหรอ
<laughs> ไม่ให้กินบ่อยเลย แม่ โอ้กินหอมมาก <laughs> เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะครับ
ไม่ได้ไม่
อร่อย
มันใช่ใช่ไหม
แน่นมาก ก็ อยากจะให้ทุนผมด้วยนะครับผมจะได้แบบว่า ตั้งใจเรียนนะแล้วก็ เอาความรู้ที่ได้มาช่วยแม่ฟ้าร้าน
จะเฝ้าร้านเนี่ยนะ
เดี๋ยวก็ถ้าเกิดได้นี่คือก็ต้องไปเลย
อ๋อไปเลยไปเลยฮะ ไม่ได้ไปแคลิฟอร์เนีย
ไป โอ้แม่อันนี้มันมุกอะไรยุคไหน <laughs> ก็ เอาให้แม่ลองถือก่อนแม่ถือเฉยๆนะแม่ไม่ให้กินนะ
ยังมีงกอีก กินของเรายังงกอีก
แม่ขอทุนอยู่เราต้องพูดดีๆ
เอาเลย เอาเหรอ
นี่ เฮ้จริงๆอ่ะจะกินแค่อันเดียวแต่ว่า
อืม
อันเนี้ยเป็นคลิปที่มียอดวิวสูงมากๆ
อืม
เป็น10 ล้านเลยนะ10 ล้านวิว
อืม อืมฮึ
ได้แบบเพราะไอ้นี่เลยไอติมแตงโม
เหรอ ไอติมแตงโมเลยเหรอ
ใช่ใช่
อืม
แบบบางที่บางยี่ห้อมันจะมีเม็ดแต่ว่าหาไม่เจอแล้วแบบนั้น
อื
ใช่
ม ตอนนี้มันเป็นแตงโมรุ่นใหม่
อืม อร่อย ก็ ฝากแบบให้คณะกรรมการหน่อยว่าแบบพูดแบบเป็นคนดีเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้เป็นคนดีมากเลยทีเท่ช่วยให้หน่อยนะ
ครับ
ช่วยให้สมหวังหน่อยนะ
ขอบคุณครับ
ไปยัง
ไปแล้ว
ได้ไหมแบบเนี้ยถ่ายเสร็จยังเนี่ย
อ๋อ
จ่ายเงินไปด้วยนะ
เงินอะไรแม่ขอทุนเราต้องอุ๊ยยังไม่ได้ปิดกล้องแป๊บนึง